I Got This From That Book Podcast ชวนหาข้อคิดหลังปิดหนังสือ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ I Got This From That Book Podcast นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามฟังอยู่เนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ผมเว้นไปสัปดาห์หนึ่งเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมป่วยเรียกว่าป่วยทั้งสภาพร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้โอเคขึ้นแล้วก็ กลับมาจัดเป็นปกติแล้วนะครับทุกๆวันศุกร์เหมือนเดิม แล้วก็หนังสือที่ผมเลือกมารีวิวในวันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ใช่หนังสือที่ออกใหม่ซะทีเดียวแต่ว่าผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเออมันมีเรื่องที่น่าสนใจหลายๆเรื่องนะครับมากมายเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่หลายคนเนี่ยน่าจะอยากรู้ด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้ชื่อว่า I Ate It Again ครับเขียนโดยคิมยุนอา คิมยุนอาเนี่ยเขาก็เป็นเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับที่ให้คำปรึกษาด้านพฤติกรรมการกินอะไรเงี้ยครับในประเทศเกาหลี ผมอ่านฉบับแปลของสำนักพิมพ์ Bloom Publishing นะครับก็แปลได้ดีนะครับอ่านลื่นไหลมาก หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆเหมือนกับ รวมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับพฤติกรรมการกินที่ตัวคิมยุนอาเนี่ยเขาให้คำปรึกษาใช่ไหมแล้วเขาก็รวบรวมมาว่าเออตลอดเวลาที่เขาให้คำปรึกษาคนที่เข้ามาคุยเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับแล้วคิมยุนอาเนี่ยก็จะตอบมาเป็นคำแนะนำนะครับว่าเออถ้าเกิดเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยควรจะต้องทำแบบไหน คือมนุษย์เราเนี่ยมันมีพฤติกรรมการกินที่มันแตกต่างกันออกไปเนาะบางคนเนี่ยอาจจะกินแล้วหยุดไม่ได้นะครับกินจนอิ่มแล้วเนี่ยก็ไม่หยุดสักทีกินเข้าไปจนโอ้โหยัดเข้าไปเหมือนตอนบุฟเฟ่ต์ครับนะเพราะหลายคนเนี่ยกลัวไม่คุ้มใช่ไหมคิมยุนอาเนี่ยก็จะมีคำตอบในเรื่องเหล่านี้ให้ว่าเอ๊ะมันมันเกิดจากอะไรนะบางคนอาจจะกินตอนเครียดตั้งใจจะลดน้ำหนักนะครับแต่พอเครียดปุ๊บเนี่ยก็ห้ามใจไม่อยู่ละซื้อของหวานซื้อโดนัทซื้ออะไรมากินจนแบบ รู้สึกผิดทีหลังเลยนะครับบางคนก็อาจจะกินตอนมีความสุขนะ จริงๆแล้วให้รางวัลตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีความสุขบ่อยเกินไปแล้วก็กินให้รางวัลตัวเองซ้ำเข้าไปอีกบ่อยเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นปัญหาได้ใช่ไหมปัญหาสุขภาพอะไรเงี้ย นะบางคนเนี่ยอยากจะลดน้ำหนักให้ตายนะโหแต่ว่า หยุดกินไม่ได้สักทีเห็นเดินผ่านร้านขนมที่ชอบเนี่ยก็ห้ามใจตัวเองไม่ไหวนะครับคิมยุนอาเนี่ยก็จะมีคำตอบให้หมดเลยว่าเออเรื่องแบบนี้จริงๆแล้วมันน่าจะเกิดจากอะไรแล้วในมุมมองของเธอเนี่ยเธอคิดว่าควรจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไง ผมว่าความน่าสนใจมันอยู่ตรงที่ไอ้ปัญหาการกินเนี่ยจริงผมว่ามันมีทั่วโลกอะแหละคือเราไม่นับประเทศที่อาจจะยากจนหรือว่าไม่มีโอกาสเข้าถึงอาหารมากนักนะครับแต่ว่าประเทศที่อ่ะอย่างประเทศอย่างเราก็พอมีพอกินใช่ไหมคนที่ฐานะดีหน่อยเนี่ยก็จะ เรียกว่าเป็นโรคหลอดเลือดโรคอ้วนกันมากกว่าการขาดสารอาหารซะอีกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นปัญหาที่คนทั่วโลกเนี่ยน่าจะเจอเหมือนกันเนี่ยผมคิดว่าเออมันมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องว่าเราเราใจไม่แข็งพอจะหักห้ามใจตัวเองละใช่ไหมมันน่าจะต้องมีพวกเรื่องจิตวิทยา เรื่องสิ่งกระตุ้นเรื่อง สภาพจิตใจอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวด้วยหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมาเป็นแบบคล้ายๆเหมือนเป็น คิว แอนด์ เอ เลยนะว่าเออเจอประเด็นนี้ตอบแบบนี้ก็จะอ่านง่ายแล้วก็เวลาเจอปัญหาเนี่ยก็กลับมาพลิกอ่านได้ตามสารบัญเลยว่าเออบทเนี้ยเรามีปัญหาแบบเนี้ยมันต้องแก้แบบนี้ แต่ว่า แน่นอนครับคือมันมีหัวข้ออะไรต่างๆแบบน่าสนใจมากมายเลยคือผมคงไม่สามารถเอาทุกหัวข้อเนี่ยมาไล่ให้ฟังเป็น คิว แอนด์ เอ ได้นะครับว่าเออคำถามที่หนึ่งนะครับเจอแบบนี้ควรทำยังไงคือมันก็จะยาวมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะ เลือกเอาเฉพาะสิ่งที่ผมชอบบางส่วนนะครับจากหนังสือเล่มนี้ออกมาต่อยอดเป็นข้อคิดอ่ะมาดูเนื้อหาส่วนแรกครับในหนังสือเล่มนี้ มันมีบทหนึ่งครับที่คิมยุนอาเขาพูดถึงกลไกการป้องกันตัวอย่างหนึ่งที่เรียกว่าการหลีกหนีความจริงครับ อ่าจริงๆไอ้การหลีกหนีความจริงเนี่ยมันมีที่มาจากทฤษฎีจิตวิเคราะห์นะครับของนักจิตวิทยาชื่อดังเลยที่หลายคนน่าจะเคยได้ยินก็คือซิกมันฟรอยด์หรือว่าซิกมุนฟรอยด์นะครับ ไอ้การหลีกหนีความจริงเนี่ยมันคือการมันคือกลไกที่เราใช้เพื่อแบบ เหมือนไปทำอะไรบางอย่างเพื่อป้องกันตัวเองจากความเครียดหรือความกดดันจากสถานการณ์ตรงหน้า คือหลายครั้งเนี่ยเราทำไปโดยไม่รู้ตัวนะเวลาเราเจอความเครียดเนี่ยเราก็เบี่ยงเบนไปทำอย่างอื่นซะเลยอะไรเงี้ย อ่ะยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าคุณทำงานใช่ไหมคุณนั่งอยู่หน้าคอมแล้วคุณเครียดมากเนี่ย หลายคนเนี่ยจะเป็นนะครับคือหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาไถเลยแต่ พอไถไปสักพักเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะเราเราไถไปทำไมเราหาอะไรอยู่นะบางทีแบบไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยเรา refresh แล้ว refresh อีกนะครับมันก็ไม่มีจดหมายก็ไถอยู่อย่างนั้นน่ะ หรือบางทีถ้าเกิดว่าแบบ work from home อยู่แล้วกลุ้มใจนะบางคนเนี่ยถึงขนาดลุกมาจัดบ้านเลยนะคือผมเนี่ยเป็นนะครับถ้าเกิดว่าเครียดๆจัดๆเนี่ย อยู่ๆอะไรกระตุ้นก็ไม่รู้ลุกขึ้นไปล้างจานเฉยเลยนะครับ <laughs> มันก็เออมันแปลกดีเหมือนกันนะเพิ่งรู้ว่ามันมีที่มาจากการหลีกหนีความจริงของไอ้ไอ้ทฤษฎีนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้การหนึ่งในการหลีกหนีความจริงที่หลายคนเนี่ยน่าจะเป็นเหมือนกันเลยก็คือการกินนั่นเองฮะ การกินเนี่ยจริงๆมันช่วยให้เราอารมณ์ดีขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะอารมณ์แย่อยู่หรือว่าอารมณ์ดีอยู่เนี่ยมันก็จะช่วยแบบเติมเต็มให้เราพอสมควรนะอันนี้ผมว่าหลายคนเนี่ยเข้าใจอยู่แล้วแต่ว่าการกินเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุนะครับคือสุดท้ายถ้าเกิดคุณกินอะไรเสร็จเนี่ยคุณเดินออกไปหาอะไรกินปุ๊บคุณก็ต้องกลับมาเจอปัญหาอีกอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณหลีกหนีความจริงด้วยการกินมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะ มันอาจจะมันอาจจะทับถมจนกลายไปเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าเดิมก็ได้นะครับคือปัญหาที่คุณกำลังแก้อยู่เนี่ยแล้วคุณก็หลีกหนีมันไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกแก้จริงไหม แล้วถ้าเกิดว่าคุณปล่อยเวลามันผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยปัญหามันก็อาจจะเลวร้ายกว่าเดิมก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดคุณกินเยอะเนี่ยงานก็ไม่เสร็จเนี่ยมันกลายเป็นว่าเวลาออกกำลังกายคุณก็จะลดลงอ่ามันจะมาพร้อมกันเลยมาเป็นเซตเลยพวกนี้แล้วพอคุณล้มป่วยปุ๊บเนี่ย งานคุณก็ทำไม่ได้ใช่ไหมกินทีนี้ก็กินอะไรก็ต้องระวังแล้วชีวิตก็จะพังเป็นโดมิโนไปหมดเลยนะครับ ผู้เขียนก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอสิ่งสำคัญเนี่ยคือเราต้องรู้นะว่าตัวเราเนี่ยกำลังหลีกหนีความจริงอยู่นะ คือเราต้องรู้เท่าทันนะครับว่าตัวเราเนี่ยรู้สึกยังไงต่อสถานการณ์ต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้น และไอ้ของกินที่เรายัดเข้าไปเนี่ยเรากินเพราะว่ามันถึงมื้ออาหารเรากินเพราะว่ามันหิวหรือจริงๆแล้วเรากินแค่เพื่อจะหลีกหนีจากสถานการณ์ตรงหน้าเท่านั้นเองฮะ ผมว่าจริงๆมันอาจจะดูไม่ใช่เรื่องที่มันดูซับซ้อนนะแต่ว่าหลายๆคนไม่รู้ตัวนะครับคือเวลาทำงานอยู่แล้วก็หยิบนู่นหยิบนี่เข้าปากเนี่ยทั้งที่จริงๆก็ยังไม่ได้หิวนะครับแล้วก็ไม่ได้ถึงมื้ออาหารด้วย และถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวนะครับว่าเราแค่หนีปัญหาแล้วก็กำลังกินเยอะเกินไปเนี่ย ผมว่าเราก็จะดึงตัวเองกลับมาได้ง่ายขึ้น เหมือนกับเวลาที่เรารู้ว่าเราโกรธอ่ะเราบอกตัวเองว่าเฮ้ยเราโกรธมากนะตอนเนี้ยเราจะเหมือนเราจะรู้เท่าทันตัวเองว่าเฮ้ยเราต้องเราต้องระวังละคำพูดที่จะพูดออกไปเนี่ย มันอาจจะโพล่งออกไปโดยที่เราขาดการกลั่นกรองก็ได้นะเพราะตอนนี้เราโกรธอยู่ใช่ไหมการกินเนี่ยผมว่ามันก็คล้ายๆกันนะครับ หรือในนี้เนี่ยคิมยุนอาเขาก็แนะนำเลยนะครับว่าเออเราอาจจะลองกำหนดเส้นตายไปเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าเรากินเยอะถึงเท่าไหนแล้วเนี่ยให้หยุดกินเช่นถ้าสมมุติว่าเรากินมื้อดึกติดต่อกันมาสักสามวันแล้วเนี่ย ทั้งที่ปกติเราไม่ใช่คนกินมื้อดึกบ่อยนะแต่เรากินติดต่อมาสามวันแล้วเฮ้ยเราอาจจะต้องรู้เท่าทันแล้วว่าเนี่ยมันถึงเส้นตายที่เราตั้งไว้แล้วนะ นี่มันคือสัญญาณของความผิดปกติแล้วนะเราควรจะเลิกพฤติกรรมเหล่านี้ได้แล้วนะอะไรแบบนี้ครับ แล้วที่สำคัญนะสมมติว่าถ้าเกิดคุณพยายามรู้เท่าทันตัวเองนะครับแล้วก็กลับมาเผชิญหน้ากับปัญหาเนี่ยบางทีเนี่ยผมว่าเราอาจจะต้องทำอะไรที่มันแก้ปัญหาที่มันง่ายๆก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรารับมือกับปัญหาไม่ไหวเราถึงหลีกหนีความจริงออกไปแล้วเราก็ไปกินนู่นกินนี่ใช่ไหมถ้าเกิดเรากลับมาแล้วเรามารับมือกับปัญหาที่เรารับมือไม่ได้เนี่ยมันก็อาจจะไม่รู้สิมันอาจจะ อาจทำให้เราหนีออกไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับในกรณีที่คุณทำได้นะผมแนะนำว่าเออบางทีเราอาจจะลองแก้ปัญหาที่มันง่ายๆดูก่อนนะครับปัญหาที่ เราเห็นแล้วเราแก้ได้เลยอะไรเงี้ย พอเราเห็นจำนวนของปัญหามันค่อยๆลดลงอ่ะ ผมว่ากำลังใจเนี่ยมันมันจะค่อยๆมานะแล้วบางทีไอ้ปัญหาเล็กๆที่เราแก้ไปเนี่ยมันอาจจะเชื่อมโยงกับไอ้ปัญหาใหญ่ที่เราแก้ไม่ได้ตอนแรกก็ได้นะครับ อย่างน้อยที่สุดเนี่ยคือผมว่าก้าวแรกมันสำคัญที่สุดถ้าเกิดว่าเราเริ่มลงมือทำอะไรไปบางอย่างแล้วลงมือแก้ปัญหาอะไรไปแล้วเนี่ยต่อจากนั้นเนี่ยผมว่ามันจะง่ายขึ้นละ เออพออ่านแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็ต่อยอดออกมาเป็นข้อคิดได้เหมือนกันนะครับว่า เออจงมองปัญหาให้เหมือนอาหารครับที่คำเล็กๆเนี่ยมันมักจะเคี้ยวง่ายกว่าเสมอครับ อันดับแรกเนี่ยผมอยากจะให้เราเข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าปัญหาเนี่ยมันไม่มีวันหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจน คนที่ชีวิตดีคนที่ชีวิตแย่คนที่สุขภาพดีคนที่สุขภาพแย่ ผมว่าทุกคนเจอปัญหาด้วยกันทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่ว่าปัญหาที่แต่ละคนเจอเนี่ยมันจะหนักหรือมันจะเบาเท่านั้นเองนะแล้วก็เรามีทรัพยากรมากแค่ไหนในการรับมือกับปัญหาเหล่านั้นเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่า ยังไงเราก็จะต้องอยู่กับปัญหาเหล่านี้ไปเรื่อยๆแน่นอนครับ สิ่งสำคัญเนี่ยมันเลยเป็นการหาวิธีคิดให้เราสามารถแก้ปัญหาต่อไปได้เรื่อยๆโดยที่เราไม่เสียสุขภาพจิตเกินไปครับผมว่าเนี่ยแหละที่เป็นสิ่งสำคัญเลยในการใช้ชีวิต แล้วผมว่าไอ้การมองปัญหาให้มันเหมือนอาหารคำเล็กๆคำนึงอ่ะอาจจะเป็นอาหารที่ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพอเรากินคำเล็กๆเนี่ย มันอาจจะรู้สึกว่าเออมันมันเคี้ยวง่ายกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครกำลังเจอพายุของปัญหานะครับโอ้โหถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุดเนี่ยผมว่าเราลองทยอยแก้กันไปทีละคำนะครับพอกินเข้าไปหลายคำแล้วเริ่มฝืดคอก็อาจจะหาน้ำหวานกินซะหน่อยนะครับ ไอ้น้ำหวานในที่นี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่ามันต้องเป็นน้ำหวานจริงๆเสมอไปนะมันอาจจะเป็นการเออพักไปดูซีรีส์สักตอนละกันนะครับ พักไป ช้อปปิ้งออนไลน์ของที่มันไม่ได้แพงเกินไปให้ตัวเองสักหน่อยนะครับให้รางวัลตัวเอง พอแก้ปัญหาหมดไปสักจานนึงเนี่ยก็อาจจะให้รางวัลตัวเองด้วย อะไรเล็กๆน้อยๆที่มันที่มันไม่เดือดร้อนเราอะผมว่าเออเราใช้ชีวิตแบบนี้ไปแก้ปัญหาทีละนิดทีละนิดไปเนี่ยมันก็จะ ช่วยเราใช้ชีวิตแล้วก็แก้ปัญหาไปอย่างมีความสุขมากขึ้นนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นหนึ่งในวิธีสำคัญเลยนะครับที่จะ หลีกเลี่ยงพฤติกรรมการกินมากเกินไปในยามที่เราเครียด นั่นก็เป็นเนื้อหาส่วนแรกนะครับที่ผมเลือกเอามารีวิวในวันนี้ เนื้อหาส่วนที่สองเนี่ยที่ผมชอบนะครับก็คือคิมยุนอาเธอก็เล่าให้ฟังครับว่าจากการที่เธอให้คำปรึกษาด้านพฤติกรรมการกินมานานเนี่ยเธอก็จะเจอคนเข้ามาปรึกษาเรื่องไดเอทกันเยอะมากนะครับ แล้วก่อนที่จะเริ่มให้คำปรึกษาเนี่ยคิมยุนอาจะถามก่อนเลยว่าทำไมถึงอยากมาไดเอท ซึ่งคำตอบของหลายๆคนเนี่ยมักจะตอบกลับมาแบบมั่นใจมากๆเลยนะครับว่าเออฉันทำเพราะว่าฉันพอใจจะทำแบบเนี้ยฉันอยากจะไดเอทคนรอบข้างไม่ได้มีผลอะไรกับความต้องการของฉันหรอกฉันไม่ได้ใส่ใจคนรอบข้างนักหรอกแค่คิดว่าถ้าผอมกว่านี้หน่อยหุ่นดีกว่านี้หน่อยเนี่ยมันก็คงจะดีกับตัวเองฉันจะมั่นใจมากขึ้นเท่านั้นเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าประโยคทำนองนี้เนี่ยเรามักจะเห็นกันบ่อยนะครับในโซเชียลมีเดียว่าเออเราจะแต่งตัวเราจะทำยังไงก็ได้เราไม่ได้สนใจคนอื่นหรอก ซึ่งจริงๆมันมันก็ไม่ได้ผิดนะฮะแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยคิมยุนอาบอกว่าถ้าเกิดเจอคนตอบแบบนี้นะเธอมักจะแย่กลับไปครับว่าอ่ะถ้างั้นลองจินตนาการดูนะว่าตัวเองเนี่ยอยู่บนเกาะร้างคนเดียวเลย อยากจะไดเอทอยู่ไหม เออพอเจอคำถามกระตุ้นให้คิดแบบนี้เนี่ยหลายๆคนก็จะแบบจะช็อตช็อตไปแป๊บหนึ่งว่าเอ๊ะตกลงเราไดเอทไปเพื่ออะไรนะ แน่นอนว่ามันก็มีบางคนนะครับที่ตอบกลับมาแบบทันทีเหมือนกันนะว่าเออก็ก็ไดเอทเหมือนเดิมแหละฉันทำเพื่อตัวเองแต่ว่าสีหน้าเนี่ยก็จะมีความครุ่นคิดสับสนในตัวเองอยู่ว่าเอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะใช่ไหม คิมยุนอาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการแสดงให้เห็นนะครับว่าลึกๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราก็ต้องการการยอมรับจากสังคมนั่นแหละ เราเลยอยากจะดูดีในสายตาของคนอื่นไงครับซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดเลยนะครับที่เราจะยอมรับออกไป โอเคผมเข้าใจนะว่าอาจจะมีบางคนที่ไม่ได้คิดแบบนี้จริงๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมเชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะที่ ไม่ยอมรับว่าเราคิดแบบนี้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆเราคิดอยู่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันไม่ได้ผิดเลยนะครับที่ที่เราจะทำเพื่อดูดีในสายตาของคนอื่นนะแต่ว่าถ้าเกิดเราหมกมุ่นกับการไดเอทมากเกินไปเนี่ย keyword สำคัญเลยมันคือคำว่ามากเกินไปนะครับ มากเกินไปจนกระทบกับชีวิตประจำวันเช่นแบบไม่กล้ากินของทอดเลยนะครับแม้แต่ชิ้นเดียวเวลาไปกิน ร้านอาหารข้างนอกเนี่ยโอ้โหมีของทอดแปะมาข้างบนนิดนึงเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยไม่ได้เลยนี่มันนี่มันมันชัดๆนะไม่กินเลยนะ เวลาเพื่อนเขาชวนกันไปกินร้านอาหารนะโอ้โหไม่ไปเลยไม่ได้เดี๋ยวไปแล้วมันอาหารมันไม่ healthy ไงอาหารมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ปลานึ่งมันไม่ใช่ไก่ต้มอะไรแบบนี้ครับ หรือบางทีในชีวิตประจำวันเนี่ยก็อาจจะโอ้โหนั่งนับแคลอรี่ให้คนรอบตัวฟังทั้งวันเลยนะว่าโอ้โหจานนี้มันกี่แคลฉันกินไปกี่แคลแล้วฉันเหลือเท่าไหร่อะไรแบบนี้ครับตลอดเวลาเนี่ยผมว่า ผู้เขียนก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้นะว่าคนเหล่านี้เขา เขารู้สึกว่าตัวเองไม่มีอะไรให้ให้ได้รับการยอมรับเลยนะครับ หรืออาจจะไม่รู้วิธีอื่นนะครับที่จะทำให้ได้รับการยอมรับ ก็เลยคิดว่าเอองั้นทำตัวเองให้หุ่นดีแบบมากๆไปเลยแล้วกันมันจะได้เป็น point สำคัญที่ทำให้คนอื่นเนี่ยมายอมรับในตัวเรา ซึ่งปัญหาคือไอ้การไดเอทมากเกินไปแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลกับทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตได้นะครับ มีหนำซ้ำนะครับถ้าเกิดว่าคุณพยายามทำแบบนี้มากเกินไปเนี่ยมันก็ มันจะรู้สึกเหมือนว่าเราเป็นฝ่ายพยายามอยู่คนเดียวอะ แล้วเวลาเราพยายามอะไรอยู่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันเหนื่อยมากนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรก็ตามใช่ไหมผู้เขียนก็เลยแนะนำว่าเฮ้ยอย่างแรกเนี่ยเราต้องมาค้นหาก่อนนะครับว่าเราเนี่ยจะไดเอทไปเพื่ออะไร ถ้าเราต้องการไดเอทเพราะอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่นเนี่ย ก็ให้ลองพยายามใช้วิธีอื่นให้ได้มันมาดูครับเช่นเราอาจจะแสดงความรู้สึกต่อคนรอบข้างออกไปตรงๆเลยนะครับไม่ว่าเราจะเป็นคนรูปร่างหน้าตาแบบไหนเนี่ยก็ขอให้ยอมรับแล้วก็รักเราในในแบบที่เราเป็นเราอะ ยกตัวอย่างเช่นตัวผมเนี่ยผมก็ไม่ใช่ผู้ชายที่หุ่นดีอะไรนะครับก็แบบคือดูไม่ดีใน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 มาตรฐานชายไทยที่หลายๆคนอาจจะตั้งขึ้นมานะ แต่ถ้าเกิดผมมัวแต่จะมากังวลนะครับโอ้โหนี่เราดูแย่มากในสายตาคนอื่นนะแล้วก็ต้องพยายามอวดเบ่งให้คนอื่นเนี่ยหันมายอมรับเนี่ยมันก็ดูมันจะดูเกร็งอะนะ ในทางกลับกันเนี่ยผมก็เลือกจะแสดงความรู้สึกตรงๆออกไปกับคนรอบข้างเลยนะครับแสดงความอ่อนโยนกับคนรอบข้างออกไปว่าเฮ้ยเราเราเป็นมิตรกับพวกคุณทุกคนนะ เราเอ่ยชมคนอื่นๆรอบตัวนะครับในในสิ่งที่พวกเขาทำได้ดีแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องรูปลักษณ์หน้าตาของเรามากเกินไปเออมันก็ทำให้ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเนี่ยมันดีขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ผมเข้าใจนะครับว่ามันอาจจะยากในช่วงแรกๆนะครับที่จะยอมรับว่าเอ้ยเราเราเราคิดแบบนี้แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราพยายามซะหน่อยนะมันจะช่วยลดความวิตกกังวลต่อรูปร่างหน้าตาของเราลงได้เยอะเลยนะครับ เออพออ่านแนวคิดของผู้เขียนนี้จบเนี่ยผมก็ต่อยอดออกมาเป็นข้อคิดได้อีกข้อหนึ่งนะครับว่าจงดูแลตัวเองเพราะรักตัวเองนะ ไม่ใช่ดูแลเพื่อให้คนอื่นมารักนะครับคือพอต่อยอดออกมาเนี่ยการดูแลตัวเองมันมีหลายแบบนะครับทั้งเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพจิตการ การเลือกกินอาหารให้ดีนะครับ การ ควบคุมน้ำหนัก การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การแบ่งเวลามาทำงานอดิเรกที่ตัวเองรัก ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ มันก็ช่วยเติมเต็มชีวิตได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ส่วนไอ้การมีหุ่นดี การมีสุขภาพจิตที่ดี การมีหน้าตาผ่องใสเนี่ย ก็ให้มันเป็นผลพลอยได้ก็พอครับ พูดง่ายๆก็คือไม่ต้องไปสนใจกับไอ้ตัวผลลัพธ์อันเนี้ยมาก ไอ้การมีหุ่นดียังไม่ต้องไปสนใจมาก แต่เราดูแลตัวเองเพราะว่าเราอยากมีสุขภาพที่ดีดีกว่านะครับ แน่นอนถ้าถามว่าเอ้ยแล้วถ้าเกิดเราหุ่นดีแล้วมีคนรักมันดีไหมเออมันดีแน่นอนนะครับ คือผมก็อยากให้คนอื่นรักในรูปร่างหน้าตารักในนิสัยของผมเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าผมจะต้องมานั่งดูแลตัวเองให้เป็นไปตามที่คนอื่นต้องการเพื่อที่คนอื่นจะได้มารักหรือว่ามายอมรับในตัวผมเนี่ย ผมว่าชีวิตผมจะไม่มีความสุขเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงทุกๆคนด้วยนะ ผมเชื่อว่ามันจะไม่มีความสุขเลย มันอยู่ภายใต้ความกดดันตลอดอะ แล้วจริงๆนะทุกคนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่แล้ว เราเป็นแบบเนี้ยเราอาจจะเป็นตัวเราในแบบที่ดีมากในสายตาของใครบางคนนะ แต่ในสายตาของใครหลายคนเนี่ยมันก็อาจจะมองว่าเราไม่ดีอยู่ดีอะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรักตัวเองให้มากๆนะครับ ดูแลตัวเองให้ดี เพราะถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้นะว่าใครรักเราบ้าง ใครหวังดีกับเราบ้างนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยมันมีตัวเราละคนหนึ่งอะที่รักแล้วก็หวังดีกับตัวเอง แล้วผมเสริมให้นะครับ พอเราคิดได้แบบนี้นะ พอเรารักตัวเองได้แบบนี้เนี่ย ถึงแม้บางครั้งนะครับ เราจะเผลอกินเค้กไปบ้างนะครับ กินไอศกรีมไปบ้าง ของมันๆอ้วนๆเนี่ยอะปลอบใจตัวเองหรือให้รางวัลตัวเองไปบ้างนะครับ ผมว่าเราก็จะไม่กังวลมากเกินไปครับว่าโอ้ยเราจะหุ่นเสียแล้วคนอื่นจะไม่รักเรา สุดท้ายเนี่ยมันก็จะนำมาซึ่งความสุขในชีวิตที่มันมากขึ้นนะครับ ก็นี่ก็คือข้อคิดทั้งสองข้อนะครับ ที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้ จริงๆไม่ไม่ได้ได้ข้อคิดมาแค่สองข้อนะครับ มันมีอีกมากมายเลยที่ผมอ่านแล้วแบบเฮ้ยเรื่องนี้มันก็ผู้เขียนพูดถูกเลยคือผมเห็นด้วยมาก แต่อย่างที่บอกอะครับ คือมันมีหลายเรื่องมากจนแบบโอ้โหถ้าเอามาใส่ทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันมันจะยาวมากเลยนะครับ ตอนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะเชียร์ทุกคนนะครับ ให้ลอง หาหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะ ผมว่า topic มันเป็น topic ที่ไม่เก่าหรอก เรื่องปัญหาการกินเนี่ยมันมีกันมาอยู่เรื่อยๆอะครับว่าเออเราหยุดกินไม่ได้เราลดน้ำหนักไม่ได้ diet ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้มันเก่าไปสักอีก สองสาม ปี สี่ห้า ปีเนี่ยผมว่ามันก็ยังอ่านได้สบายๆเลยนะครับ คุ้มค่านะครับที่จะซื้อมาเก็บ ไม่ซื้อมาเก็บสิซื้อมาอ่านนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับ คุณยังติดตาม I Got This From That Book ได้จากหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok นะครับที่เป็นช่องทางหลัก ก็จะเป็นข้อคิดสั้นๆสำหรับคนที่เวลาน้อยนะครับ หรือว่าใครชอบอ่านเนี่ยก็อาจจะไปอ่านบทความใน Facebook ก็ได้ ชื่อเหมือนกันเลยคือ I got this from that book และถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยก็สามารถกดติดตามกด subscribe กันไว้ได้นะครับ จะได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆอยู่เสมอ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ